ฉันไม่สามารถลงคลิปได้แบบรวดเร็วเธอเข้าใจปะมันปิดกั้นนอกจากโครงกระดูกเนี่ยที่พบใช่ไหมคือสภาพสมบูรณ์เลยนะขาดแค่ว่ามือไปอย่างเดียว แล้วก็ยังพบแบบเสื้อผ้ารองเท้าแหวนแต่งงานนะคะสีทองลักษณะก็แบบเกลี้ยงๆเลยไม่มีการประดับด้วยอัญมณีอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งจากข้อประพันธ์สันนิษฐานน่าจะสู่ขีดอยู่ในนั้นประมาณ18เดือนหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นนะ ทางตำรวจเขาอะก็คือมั่นใจว่าน่าจะโดนคอตก พอแบบคอตกเสร็จใช่ไหมก็เอาแบบโซฟเธอมายัดไว้ที่ในต้นไม้ต้นนี้นั่นแหละ ซึ่งเขาก็วินิจฉัยมาจากการแข็งตัวของร่างอะนะ เพราะเวลาคนเราตุยใช่ปะคือร่างกายเราอะมันยังนิ่มอยู่แต่พอแบบผ่านไปสักระยะหนึ่งอะร่างกายของคนที่ตุยแล้วอะมันจะแข็งมากแล้วมันจะเอามายัดไว้ในต้นไม้ไม่ได้ก็คือแบบมืออะไรเงี้ยมันก็จะยื่นออกมาให้คนเห็นไงก็คิดว่าน่าจะแบบคอตกเสร็จแล้วก็แบบ เอาร่างที่แบบเพิ่งสู่ขีดใหม่ๆอย่างเงี้ยมาใส่ไว้ในต้นไม้ต้นนี้คือตำรวจอะก็พยายามใช่ป่ะสืบหาว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครในแหวนอะก็ไม่มีชื่อและด้วยความที่เหลือแต่ซากแบบนั้นใช่ป่ะเขาก็ยิ่งทำให้การค้นหายากขึ้นคือแม้ว่าจะออกประกาศตามข่าวใช่ป่ะว่าแบบใครรู้จักผู้หญิงคนนี้บ้างแบบออกข่าวออกอะไรอะไรเงี้ยคนในพื้นที่ก็แบบไม่มีใครรู้จักคนนี้เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบเธอเป็นใครวะคือไม่ใช่แค่ออกข่าวแค่เมืองนี้เมืองเดียวนะ ก็แบบไปออกตามแบบเมืองใกล้ๆด้วยอะไรเงี้ยแต่แบบผ่านไป6เดือนนะก็คือยังไม่มีใครติดต่อมาเลยถึงแม้ว่ามันจะเป็นปี1943มาแต่ว่าตำรวจเขาก็ไม่ได้แบบชุยๆนะเธอไม่เหมือนแบบบางประเทศมั้งเพราะนี่ก็คือเป็นคดีค่อนข้างใหญ่ในเมืองเล็กๆเมืองนึงอะนะในวันคริสต์มาสของปีนั้นอะ1943อยู่ๆก็มีคนเอาชอล์กไปเขียนไว้ตามผนังว่าใครเอา Bella ไปใส่ไว้ในต้นไม้ต้นนี้คือเนื่องจากไม่มีใครรู้ไงว่าเธอชื่อว่าอะไรก็เลยแบบให้นามสมมุติเธอไปว่า Bella ไปละกันแต่เอาจริงๆนะก็คือไม่รู้ว่าคนเขียนคือใครแล้วทำไมถึงไปเขียนไว้บนนั้นหรือว่าคนเขียนรู้จักกับผู้ที่ตุยว่าชื่อ Bella ต่อมาไอ้ข้อความเนี้ยมันก็มีเขียนอยู่ไปทั่วเลยนะทั้งแบบรั้วบ้านกำแพงบ้านคนอะไรอย่างเงี้ยบนแผ่นหินหรือว่าตามผนังใช่ไหมสุดท้ายแล้วผ่านมา70กว่าปีก็คือยังไม่มีใครรู้เลยนะว่าผู้หญิงคนนี้คือใครแล้วทำไมถึงถูกคอตกแล้วก็เอามาใส่ไว้ในต้นไม้แต่ทีเนี้ยเขาก็มีคนที่เชื่อว่ามันเป็นลัทธิลัทธิหนึ่งพอจะเห็นว่ามือของผู้หญิงคนนั้นได้หายไปคือมันมีพิธีกรรมไสยศาสตร์หนึ่งอะชื่อว่า Hand of Glory เพราะว่ามันเคยเกิดคดีคอตกที่เกี่ยวกับแบบชายคนหนึ่งนะในบริเวณแบบย่านๆนั้นอะโดยการคอตกเนี่ยก็คือเอามือกับเท้าของชายคนนั้นนะตรึงไว้กับพื้นดินอีกด้วยอ่ะเขาก็เลยแบบคิดว่าเป็นลัทธิบูชาแบบซาตานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีทฤษฎีอื่นๆอีกนะที่น่าสนใจฟัง EP 3กันค่ะ